บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ลูกหนี้กยศฟังด่วนเลยค่ะ ข่าวดีมาแล้วคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังออกมาแจ้งข่าวดีว่า กยศเตรียมลงพื้นที่ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับผู้กู้ยืมเงินกองทุน 16 จังหวัดทั่วประเทศค่ะ และตอนนี้เผยยอดผู้ที่กู้ยืมเงินกองทุนที่มีการปรับโครงสร้างหนี้มาแล้วกว่า 46,000 รายเลยนะคะคุณผู้ชม ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร 16 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้าง วันที่เท่าไหร่บ้าง ใครที่เป็นลูกหนี้กยศไม่ควรพลาด และที่สำคัญปรับโครงสร้างหนี้แล้ว ลูกหนี้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ ผู้ค้ำประกันก็จะหลุดพ้นในส่วนของการค้ำประกันเลย ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็ออกมาแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้ทางกยศเตรียมลงพื้นที่ในการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับผู้ที่กู้ยืมเงินกองทุนนะคะ เพื่อการศึกษาแล้ว 16 จังหวัด และตอนนี้นะคะ ในส่วนของทางกยศก็ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ รวมไปถึงกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม เตรียมลงพื้นที่เพื่อทำสัญญาในการปรับโครงสร้างหนี้ 16 จังหวัด ภายในงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม โดยผู้กู้ยืมที่มาทำสัญญาในการปรับโครงสร้างหนี้ได้มีการขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระสูงสุดถึง 15 ปี ในการชำระวงเงินงวดสุดท้ายในการกู้ยืมต้องอายุไม่เกิน 65 ปี ได้รับส่วนลดในการปรับอยู่ที่ 100%เมื่อชำระเสร็จสิ้นเรียบร้อยตามสัญญา และก็ปลดภาระค้ำประกันทีหลังจากการทำสัญญาในการปรับโครงสร้างหนี้แล้ว ตอนนี้มีคนที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วกว่า 46,000 ราย 16 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูค่ะ เริ่มกันที่จังหวัดพะเยานะคะ จะลงพื้นที่ในวันที่ 5 มิถุนายน 2567 นี้ ที่โรงแรมพะเยาค่ะคุณผู้ชม พะเยาเกตเวย์นะคะ 2 จังหวัดราชบุรีวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ที่โรงแรมณเวลาค่ะ 3 ค่ะ จังหวัดน่านวันที่ 8 มิถุนายนที่โรงแรมน้ำทองน่านนะคะคุณผู้ชม 4 จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันที่ 9 มิถุนายนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ 5 ที่จังหวัดเชียงรายวันที่ 11 มิถุนายน 2567 ณ โรงแรมเลอมิริเดียนเชียงรายนะคะ 6 ก็คือจังหวัดบึงกาฬวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ณ โรงแรม BK เพชรค่ะ แล้วก็ 7 ที่จังหวัดสุโขทัยวันที่ 15 มิถุนายน ณ มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัยค่ะ แล้วก็ 8 จังหวัดมุกดาหารวันที่ 16 มิถุนายน โรงแรมมุกดาหารแกรนด์โฮเทลนะคะ 9 จังหวัดยโสธรวันที่ 20 มิถุนายนที่โรงแรมเดอะแกรนด์ปาร์คแกรนด์โฮเทลค่ะ จังหวัดที่ 10 ค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ที่โรงแรมเลิศธานีค่ะ จังหวัดที่ 11 ที่จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 22 มิถุนายน 2567 โรงเรียนสมุทรปราการค่ะ 12 จังหวัดอุทัยธานี วันที่ 22 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมชฎาแกรนด์ฮอลล์โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีค่ะ 13 นะคะ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 23 มิถุนายน 2567 โรงแรมทวารวดีรีสอร์ทนะคะคุณผู้ชม จังหวัดที่ 14 จะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะ ในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 มิถุนายน 2567 ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ จังหวัดที่ 15 ก็คือจังหวัดสกลนคร 29 มิถุนายน 2567 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ แล้วก็จังหวัดที่ 16 ก็จะเป็นจังหวัดชัยภูมินะคะ วันที่ 29 มิถุนายน 2567 ณ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ทนั่นเองค่ะ ใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นกองทุนกยศนะคะ ก็ได้มีการเตรียมลงพื้นที่ในการปรับโครงสร้างหนี้ในการช่วยเหลือลูกหนี้กยศทั่วประเทศแล้วค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี